ทนายสมศักดิ์กวาดสายตามองเอกสารในมือ ก่อนจะส่งให้เลขาสิชาช่วยจัดเรียง สิชา คดีนี้เราต้องเน้นย้ำเรื่องภาระการพิสูจน์นะ โจทก์จะมาอ้างแค่สัญญาจำนองลอยๆ ไม่ได้ สิชารับเอกสารไปจัด ค่ะท่านทนาย แต่ทางโจทก์ก็คงอ้างข้อสันนิษฐานตามปวิผมาตรา 127 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ใช่ แต่เราต้องชี้ให้ศาลเห็นว่า ถึงแม้เอกสารจะเป็นมหาชน แต่เมื่อจำเลยอ้างว่าการกู้ยืมไม่บริบูรณ์ ภาระการพิสูจน์ย่อมตกอยู่กับโจทก์ที่จะต้องพิสูจน์ว่ามีการส่งมอบเงินกู้จริง ไม่ใช่แค่ลายลักษณ์อักษรในสัญญา ทนายสมศักดิ์กล่าวอย่างมั่นใจ และที่สำคัญคือเรื่องการบังคับจำนอง โจทก์จะมาขอให้ยึดทรัพย์อื่นของจำเลยไม่ได้เด็ดขาด เพราะสัญญาไม่ได้ระบุให้รับผิดเกินกว่าทรัพย์จำนอง ตามปพพผมาตรา 733 ในห้องพิจารณาคดีณศาลจังหวัดสระแก้ว เรียนท่านศาลที่เคารพ ทนายโจทก์ลุกขึ้นกล่าวเปิด คดีนี้โจทก์ฟ้องจำเลยให้ชำระหนี้ตามสัญญาจำนองที่ดิน ซึ่งในสัญญาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าถือเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินด้วย และผู้จำนองได้รับเงินไปแล้ว การทำสัญญาดังกล่าวเป็นการกระทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ถือเป็นเอกสารมหาชนที่ได้รับข้อสันนิษฐานว่าถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้น ภาระการพิสูจน์ว่าไม่มีการส่งมอบเงินกู้ยืม จึงตกอยู่กับฝ่ายจำเลย ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นค้านทันควัน ขออนุญาตครับท่านศาล การที่โจทก์อ้างเพียงข้อสันนิษฐานตามปวิผมาตรา 127 โดยไม่มีพยานหลักฐานอื่นมานำสืบถึงการส่งมอบเงินกู้ ย่อมถือว่าโจทก์ยังไม่ได้พิสูจน์ความบริบูรณ์ของการกู้ยืมเงิน เมื่อการกู้ยืมเป็นการยืมใช้สิ้นเปลือง ย่อมบริบูรณ์ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมตามปพพผมาตรา 650 วรรค 2 การที่โจทก์ไม่นำสืบหลักฐานการจ่ายเงิน ย่อมทำให้การกู้ยืมไม่บริบูรณ์ครับ พยานโจทก์เบิกความว่าในวันทำสัญญา พยานเห็นจำเลยลงนามในเอกสารจริงหรือไม่ จริงครับ พยานโจทก์ตอบ พยานเห็นการส่งมอบเงินระหว่างโจทก์กับจำเลยในวันนั้นหรือไม่ พยานโจทก์อึกอักเล็กน้อย คือผมเห็นแต่จำเลยลงชื่อครับ ส่วนเรื่องเงินผมไม่แน่ใจครับ ทนายสมศักดิ์ยิ้มมุมปาก ท่านศาลที่เคารพ พยานโจทก์เองก็ยังยืนยันไม่ได้ว่ามีการส่งมอบเงินจริง ถึงคิวจำเลยเบิกความ จำเลยยืนยันว่าไม่เคยได้รับเงินกู้ยืมจากโจทก์เลยใช่หรือไม่ ทนายสมศักดิ์ถามลูกความของตน ใช่ค่ะท่านทนาย ดิฉันไม่เคยได้รับเงินเลย จำเลยตอบเสียงสั่นเครือ แล้วเหตุใดจำเลยจึงลงนามในสัญญาจำนองที่มีข้อความว่าได้รับเงินแล้วล่ะ ทนายโจทก์ถามค้าน ตอนนั้นดิฉันรีบร้อนค่ะท่านทนาย และเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเอกสารทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แค่ลงชื่อก็เสร็จ ดิฉันก็เลยไม่ได้อ่านรายละเอียดครบถ้วนค่ะ จำเลยตอบ ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นโต้ ท่านศาลที่เคารพ แม้จำเลยจะลงชื่อในสัญญา แต่การลงชื่อหาใช่การได้รับมอบเงินกู้ยืมเสมอไปไม่ และเมื่อจำเลยได้ให้การถึงความไม่บริบูรณ์ของการกู้ยืมเงิน ภาระการพิสูจน์ว่าได้มีการส่งมอบเงินแล้ว จึงตกอยู่กับโจทก์ผู้กล่าวอ้าง การพิจารณาคดีดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทั้งสองฝ่ายต่างซักค้าน ชิงไหวชิงพริบกันด้วยข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงอย่างถึงพริกถึงขิง กระทั่งศาลนัดฟังคำพิพากษาในอีก2 เดือนข้างหน้า 2 เดือนผ่านไป ในห้องพิจารณาคดีศาลจังหวัดสระแก้ว คดีหมายเลขดำที่พ1234/2565 คดีระหว่างนายกโจทก์กับนางขอจำเลย ศาลเริ่มต้นอ่านคำพิพากษา พิเคราะห์แล้ว ข้อเท็จจริงปรากฏว่าสัญญาจำนองที่ดินมีข้อความว่าถือเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินด้วย และผู้จำนองได้รับเงินเป็นการเสร็จแล้ว แม้การกู้ยืมเงินเข้าลักษณะเป็นการยืมใช้สิ้นเปลืองที่ย่อมบริบูรณ์ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมตามปพพพมาตรา 650 วรรค 2แต่หนังสือสัญญาจำนองที่ดินเป็นเอกสารมหาชนที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทำขึ้น ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของแท้จริงและถูกต้องตามปวิภมาตรา 127 โจทก์ย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนั้น เมื่อจำเลยเป็นฝ่ายกล่าวอ้างข้อเท็จจริงขึ้นใหม่ถึงความไม่บริบูรณ์ของการกู้ยืมเงินตามที่ปรากฏอยู่ในเอกสารขึ้นต่อสู้โจทก์จำเลยซึ่งเป็นฝ่ายกล่าวอ้าง จึงมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงถึงความไม่บริบูรณ์ของการกู้ยืมเงินเพื่อสนับสนุนคำให้การของตน ไม่ใช่ภาระการพิสูจน์ของฝ่ายโจทก์ตามปวิภมาตรา 84/1 การที่โจทก์ไม่นำสืบหลักฐานการจ่ายเงินกู้ยืมให้แก่จำเลย จึงหาเป็นเหตุผลเพียงพอถึงกับจะทำให้ฟังว่าการกู้ยืมเงินไม่บริบูรณ์ไม่ ทนายสมศักดิ์ถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ขณะที่เลขาสิชาหน้าซีดเผือด ศาลอ่านต่อไป ในคำขอของการบังคับจำนองนั้น โจทก์มีคำขอว่าหากจำเลยไม่ชำระหนี้ให้ยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอันเป็นทรัพย์จำนอง รวมตลอดทั้งยึดและอายัดทรัพย์สินอื่นของจำเลยออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์จนครบถ้วน โดยสัญญาจำนองที่ดินไม่มีข้อตกลงว่าหากมีการบังคับชำระหนี้จากทรัพย์จำนองแล้ว ได้เงินไม่พอชำระหนี้ ลูกหนี้ผู้จำนองยังจะต้องรับผิดชำระเงินที่ยังขาดจำนวนอยู่จนครบถ้วน กรณีจึงต้องอยู่ภายใต้บังคับแห่งปพพพมาตรา 733 ที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในเงินที่ยังขาดจำนวนอยู่ โจทก์จึงไม่อาจมีคำขอให้ยึดทรัพย์สินอื่นของจำเลยออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์จนครบถ้วนได้ ทนายสมศักดิ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เลขาสิชายิ้มออก พิพากษาว่า ให้จำเลยชำระเงิน 6,488,800 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 8 ต่อปีของต้นเงิน 5 ล้านบาท นับถัดจากวันฟ้อง ฟ้องวันที่ 10 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ หากไม่ชำระหรือชำระไม่ครบถ้วน ให้ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ 5414 และ 5415 ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์ คำขออื่นให้ยก ในบางครั้ง การต่อสู้คดีก็เหมือนหมากรุก ที่แต่ละฝ่ายต่างต้องวางแผนและเดินหมากอย่างรอบคอบ แต่เหนือกว่ากลยุทธ์และข้อกฎหมาย คือความจริงใจและความซื่อสัตย์ การทำนิติกรรมใดๆ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ อย่าลงนามในเอกสารโดยที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหาโดยละเอียด เพราะแม้กฎหมายจะให้ความคุ้มครอง แต่การป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นย่อมดีกว่าการแก้ไขในภายหลังเสมอ